เว้ย ฉันส่งของทั้งหมดไปตีราคาอยู่นะ คร่าวๆว่าครึ่งต่อครึ่งอะที่เขาหักหัวคิวไป
แต่ที่สงสัยอะ คือคนชั่วแบบนั้นไม่ทวงตังค์ห้าสิบล้านจากฉันเลยเหรอ เพราะตามตกลงกันฉันต้องโอนให้เขาแล้วนะ
มันแปลว่าเขารู้ตัวแล้วไง ว่าเธอไปที่โรงงานนั่น แล้วก็รู้ความจริงทั้งหมดอะ
ก็เขารู้กับโรงงานน่ะเหรอ แล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ แจ้งความได้ปะ หรือประจาน หรือบอกให้ทุกคนรู้ ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาโดนแบบเราโดนไง นี่เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
แก แกว่าผู้หญิงอีกคนของธีรกิจอะที่ผู้การพูดถึงอะ จะรู้เรื่องนี้ปะ
รู้เรื่องอะไรอะ เรื่องที่เราโดนหลอกอะเหรอ
ไม่รู้อ่ะแบบฉันอยากรู้ว่าเขาโดนหลอกหรือว่ารู้กันหรือว่าเขามีส่วนร่วมไหม
รูปที่พี่เชามีอะ มันก็ดูไม่ออกแล้วว่าเป็นใคร คนที่ น่าจะเคยเห็นหน้าเขาจริงๆอะ อาจจะเป็นผู้กันแค่คนเดียว
หรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่ธีรกิจเอาไปหาวันแต่งงานนะ หรือจะเป็นคนชื่อแก้วที่บอกว่าเป็นน้องสาวของเพื่อนสนิทเขา
เออ เออพูดถึงเพื่อนสนิท คนที่ชื่อทศอะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านครีมอะไรนั่นอะ ของจริงปะ
สิบสองล้านตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ
เว้ย
เราโอนตังไปให้เขาสิบสองล้าน
เว้ย งั้น เราเอาครีมให้ใครเช็คได้บ้างอะ
มันต้องส่งเข้าแลบอะ
อืมงั้นก็ตรวจให้หมดเลย เอาผลเทสที่เขาอ้างว่าเขาวิจัยมาหมดแล้วอะ ไปตรวจใหม่ให้หมด ว่ามันใช่ไม่ใช่ ถ้ามันไม่ใช่อย่างที่เขาอ้างอะเราแจ้งความจับเขาได้เลย
โอเคดีเดี๋ยวฉันส่งวันนี้เลย โอเค
เว้ย
ขอโทษนะ เราขออยู่คนเดียวก่อน